ด่วนค่ะ ทัพฟ้าอัปเกรด Alpha Jet แล้วก็ F-5TH อาวุธใหม่แกะกล่องล็อกเป้าเขมรแล้วค่ะ เป็นเวลากว่า 22 วันแล้วนะคะคุณผู้ชมนับจากที่ข้อตกลงหยุดยิงทำงาน ในเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคม จากที่ตอนแรกนะคะ กัมพูชาลอบกัดเปิดฉากยิงปืนใส่ไทยก่อน จนทำให้ทหารฝั่งไทยเนี่ยต้องเริ่มปฏิบัติการปกป้องตนเองนะคะ การปะทะกันรอบนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้กองทัพกัมพูชาต่างขยาดหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากเลยก็คือ F-16 แล้วก็กริปเพนของไทยนะคะ เพราะว่าจากคลิปที่เห็นเนี่ยเขมรนะหดหัวหมอบตัวอยู่ในถ้ำยังคงติดตาชาวเน็ตอย่างแน่นอนค่ะ และแม้ว่าตอนนี้นะการปะทะกันเนี่ยจะสงบลงแล้วนะ แต่ก็มีการกวนประสาทกันอยู่บ้างในบางพื้นที่ ทหารเขมรทั้งกองทัพเนี่ยก็ยังคงกลัวขี้ขึ้นสมองเลยนะคะว่าฝูงเครื่องบินรบของไทยจะบินมาเยี่ยมเยียนอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าสิ่งที่เขมรน่าจะยังไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ F-16 แล้วก็ Gripen เพราะว่าข้อมูลใหม่ล่าสุดค่ะ เพจกองทัพอากาศไทยเนี่ยได้อัปเดตข้อมูลเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นเก่าแต่โมมาใหม่ค่ะ เพราะว่ากองทัพอากาศนะคะได้ทำการยกระดับอัปเกรดจนทันสมัยพร้อมใช้งาน 24 ชั่วโมง นั่นก็คือ F-5TH โดยส่งสัญญาณชัดเลยค่ะว่ารอบหน้าพญาอินทรีได้ออกล่าเหยื่ออิ่มแน่ๆ โดยเพจกองทัพอากาศนะคะได้ลงรายละเอียดค่ะ บอกว่าพญาอินทรีฝึกเพื่อพร้อมปฏิบัติตลอด 24 ชั่วโมง โดย F-5TH นะคะ ฝูงบิน 211 กองบิน 21 ดำเนินการฝึกความพร้อมปฏิบัติการทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดิน โดยมุ่งเน้นการโจมตีที่แม่นยำต่อเป้าหมาย เพื่อประสิทธิภาพในการทำลาย และไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการรบ พร้อมทั้งจัดทบทวนการปฏิบัติการทางอากาศภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ให้กับนักบินฝูงบิน F-5TH ทุกคนทั้งนี้ค่ะกองทัพอากาศพร้อมในการปฏิบัติการทางอากาศ สนับสนุนการปกป้องอธิปไตยและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย ภายใต้หลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศค่ะ โดยขีดความสามารถที่โดดเด่นน่าสนใจหลังการอัปเกรดของ F-5TH มีด้วยกัน 4 ข้อค่ะ ก็คือข้อที่ 1 นะคะ ระบบเรดาร์และก็อาวุธระยะไกล เครื่องบินขับไล่ F-5TH ได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ระยะไกล และก็ระบบอาวุธระยะไกลเกินสายตาค่ะ ข้อที่2นะระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี โดยมีระบบ Data Link เชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีผ่าน Link T ซึ่งเป็นลิงก์ที่พัฒนาโดยคนไทย และปัจจุบันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้ทั้ง3เหล่าทัพ ระบบนี้ค่ะทำให้สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สมรรถนะสูงแบบอื่นๆของกองทัพอากาศ และระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่3ค่ะ ความแม่นยำในการโจมตี โดยสามารถใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และระเบิดร่อน KGGB จากเกาหลีใต้ เน้นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่แม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายและไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในการรบค่ะ ข้อที่4ค่ะ คือพร้อมปฏิบัติการ 24 ชั่วโมง กองทัพอากาศไทยยืนยันว่าความพร้อมของ F-5TH ของฝูงบินที่ 211 ซึ่งประจำการอยู่ที่กองบิน 21 อุบลราชธานี หรือว่าที่รู้จักกันในนามพญาอินทรีแห่งอุบล ว่าสามารถปฏิบัติการได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะโดยกองทัพอากาศไทยนะคะ ก็ได้เผยแพร่ภาพการฝึกซ้อมของนักบินเครื่องบินขับไล่รุ่นต่างๆ ซึ่งรวมไปถึง F-5TH ในการปฏิบัติการทางอากาศ โดยมีการทบทวนการปฏิบัติการภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ กับนักบิน F-5TH เพื่อสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยไทย และความสงบสุขของประชาชนการอัปเกรด F-5TH ในครั้งนี้นะถือว่าเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทย ในขณะที่ไทยค่ะยังคงมีกำหนดลงนามสัญญาจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กิฟเพนเพิ่มเติมอีก 4 ลำจากสวีเดนในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ค่ะ และก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าล่าสุดวันนี้ค่ะ กองทัพอากาศได้มีการลงข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะว่านักล่าผู้พิฆาตไพรี AlphaJet TH ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันกลางคืน 24 ชั่วโมง ใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยโพสต์รายละเอียดนะคะ ระบุบอกว่าพวกเราคือ Hunter นักล่าผู้พิฆาตไพรี AlphaJet TH ฝูงบิน 231 กองบิน 23 พร้อมปฏิบัติการด้วยจิตใจที่ห้าวหาญของนักรบทางอากาศ และศักยภาพของเครื่องบินโจมตีแบบที่ 7 ก็คือ AlphaJet TH ที่ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ เพื่อดำรงให้กองทัพอากาศไทย มีความพร้อมในการรับมือต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคง ในการพิทักษ์รักษาอธิปไตย ผลประโยชน์แห่งชาติ และปกป้องพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจากการรุกรานของข้าศึกศัตรู ดังคำกล่าวที่ว่าน่านฟ้าไทยจะไม่ให้ใครย่ำยีค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าโมมาใหม่เขมรสยองขวัญแน่นอนนะเสียง F16 ยังหลอนอยู่ในหูอยู่เลยนะคะเห็นว่าพลทหารเขมรเนี่ยกำลังจะขุดหลุมทางบังเกอร์ใหม่กันนะแนะนำเลยว่าให้ขุดเยอะๆขุดลึกๆเผื่อใช้เป็นที่นอนในตอนสุดท้ายของชีวิตด้วยเลยจะได้ใช้สองต่อคุ้มๆไปเลยจ้า